VEGETA จากจักรวาลที่ 18 ได้รับชัยชนะ ฉันลดแรงโน้มถ่วงลงแล้ว คุณสามารถไปรักษาเขาได้ครับ ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเขาตายแล้วนะ โอ้มาสิ ฉันจะช่วยพยุงให้เอง มาเข้าเรื่องสำคัญกันดีกว่า ฉันจะไปขอเสนอคุยกับปู่ไคโอชินด้วยตัวเอง ทำไมจะไม่ได้ล่ะ แกได้พัฒนาทักษะทางการทูตของแกจนสามารถชดเชยจุดแข็งที่ขาดหายไปได้ ฉันจะรักษาเขาให้ ไม่ ปล่อยมันไว้แบบนั้นแหละ ฉันชอบให้เขาเป็นแบบนี้ ไม่เป็นอะไรนะ ไม่มีอะไร ทุกอย่างปกติดี เซลล์จากจักรวาลที่ 17 และทาปิออนจากจักรวาลที่ 3 เข้าสู่สังเวียนได้ครับ นี่ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม วันนี้คุณอารมณ์บ่จอยเหรอ ฉันสบายดี เพียงแต่ฉันนอนไม่ค่อยหลับนะ ท่านปู่ไคโอชิน ท่านคงรู้ใช่ไหมว่าฉันโกหก ดังนั้นฉันจะพูดตรงๆกับท่าน พลังของท่านมอบให้ฉันเพียงผู้เดียว และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ฉันจะปลดปล่อยจักรวาลของฉัน หากเธอก้าวขึ้นสู่สังเวียนโดยไม่มีออร่าของฮิรุดากัน เธอจะถูกฆ่าทันที จริงๆ เมื่อคืนนี้ผมพบวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่านั้นมากครับ ห่มฉันด้วยออร่าของคุณ และต่อสู้เพื่อฉัน สัตว์ตัวใหญ่จริงๆ มันจะสมบูรณ์แบบสำหรับการฝึกของฉันเลย ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป แต่ตอนนี้อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช่จุดอ่อนของตัวเองอีกต่อไป มันไม่สมเหตุสมผลเลย ฉันต่อยแรงกว่าไอ้ปู่คุเรลินนั่นตั้งเยอะ ง่ายๆ การโจมตีของแกอยู่ในระดับที่ไร้สาระ มันจะคงอยู่ตลอดไปถ้าไม่มีใครทำร้ายใครได้ ฉันจะสู้กับแกต่อไปได้เป็นปีๆ โดยไม่หยุดแล้วแกล่ะ ฟ้า แกพูดถูก ผู้ชมจะต้องเบื่อ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉัน ถึงเวลาที่จะเล่นบนสนามเดียวกันแล้ว เขาไม่ได้ทำแบบนั้นกับเรา ไฮ่ไฮ่ไฮ่ เย้ เย้ คอมโบนี่สวย พอ อย่าสนับสนุนเซลล์เลยนะ มีสติแล้วเหรอ เจ็บปวดดีไหมล่ะ ทำไมฉันถึงยังไม่ถูกรักษา VEGETA ไอสารเลว ป้าเอ้ย ฮิลเลอร์ เฮ้อในที่สุด ราดิสแกอยู่ไหน แกทิ้งฉันไว้ที่นี่ได้ยังไง ปัง เขาไม่อยู่ที่นี่ VEGETA ส่งแกมาคอยดูฉันหรือ หยุดคิดว่าฉันเป็นคนโง่ แล้วกลับไปอยู่ในกรงของแกซะ แกคิดว่าฉันบ้าเหรอ ก็ใช่นะสิ แต่จิตใจของฉันไม่เคยแจ่มใสขนาดนี้มาก่อน จะต้องทำอย่างไรครับท่าน พวกแกยังไม่ต้องทำอะไร ถ้าพ่อเห็นเซลล์ยักษ์นี้ เขาคงฝันร้ายแน่ มันอยู่ที่นี่เหรอ ใช่แล้ว เธอคือคนที่อ่อนแอที่สุดในจักรวาลนี้ เป็นตัวประกันที่ดีมากสำหรับเรา ยิ่งไปกว่านั้นจะไม่มีใครสามารถตรวจจับเราได้เมื่ออยู่ในแฟลตแห่งนี้ ปัง รีบวิ่งไปที่แฟลตทันที ปล่อยเธอไปคนเดียวเถอะ เธอจะได้เติบโต แม่ ที่รัก ฉันล้มพวกมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พวกมันก็ยังโจมตีอีก ทำให้ความทรงจำอันเลวร้ายกลับคืนมา มันไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ การโจมตีนั้นทั้งทื่อและอ้อม และเมื่อฉันพยายามโจมตีแบบเจาะลึก มันก็หายวับไปในควัน ถ้ามันมองเห็นมันกำลังเกิดขึ้นล่ะ ย่า ฉันยังไม่เสร็จ อย่านะ แกจะหนีจากฉันไม่ได้ ซืด ทาปิออนถูกดูดเข้าไปจนหมดแล้ว เริ่มนับถอยหลังกันได้เลย ทาปิออนนั่นไม่ได้อะไรเลย นายคิดว่าเขาจะระเบิดไหม แน่นอนว่าไม่ มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ เราเริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้เพื่อเซลล์ 8 9 นับถอยหลังเพื่อทาปิออน เขาไม่ลุกขึ้นแล้ว เขาตายแล้ว และสิ่งมีชีวิตของเขาเองก็เช่นกัน 30 ชัยชนะเป็นของเซลล์แห่งจักรวาลที่ 17 ครับ ฉันจะไปล้างตัวหน่อย พยายามอย่าฆ่าลูกๆของนายระหว่างทางนะ จากการต่อสู้ครั้งนี้ฉันพัฒนาขึ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ฉันต้อง อะไรนะ ใครกันที่พยายามควบคุมฉัน ฉันเองเหรอเซลล์ ไรยังอาย ถึงการต่อสู้ครั้งต่อไปแล้ว ฉันจะปล่อยคุณไว้สักครู่นะ คุณจะใช้พลังใหม่ของคุณเพื่อกำจัดชาวไซย่าอีก2คนไหม แล้วคนที่3ล่ะ ฉันไม่สามารถฆ่าน้องชายของฉันได้ ฉันจะดูแลเขาเอง ปัง ชาวไซย่านี่ก็มีหัวใจอยู่ในอกข้างซ้ายเหมือนกันหรือ ชิ มันเป็นเรื่องจริง คุณไม่ได้โกหก คุณอยากจะกำจัดอีก2คนออกไป แต่การมีผู้กดขี่น้อยลงไม่ได้หมายความว่าการกดขี่จะน้อยลง ยกเว้นแต่ว่าสำหรับฉัน การบริหาร การปกครอง และการฆ่าที่ไร้ความหมาย ฉันไม่สนใจมันเลย ทั้งหมดนั่นเป็นสิ่งที่ VEGETA ชอบทำ ฉันกับคาคารอตโต้ต่างก็ต้องการเพียงแค่ให้พออยู่พอกิน เพื่อความอยู่รอดเท่านั้น ส่วนที่เหลือฉันไม่สนใจ เฮ้ใช่เหรอ คุณจะหยุดทำชั่วจริงๆเหรอ ไม่ใช่หรอก นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด พวกเขาจะยังคงฆ่าและกระทำการอย่างเห็นแก่ตัวต่อไป แต่จะทำเฉพาะในพื้นที่ของพวกเขาเท่านั้น ในระดับเล็กๆเท่านั้น พวกเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่กลุ่ม 4 คนที่นำโดย VEGETA นั่นคือสิ่งที่เขากำลังพูด เขากำลังเสนอความชั่วร้ายที่น้อยกว่าให้ฉัน ซึ่งเหมาะกับจุดประสงค์ของเขาเอง มันเป็นข้อตกลงที่ดีใช่ไหมล่ะ แมตช์ต่อไป XXI จากจักรวาลที่ 5 ปะทะหมายเลข 18 จากจักรวาลที่ 14 ครับ เธอคงเห็นแล้วว่าเขาเป็นจอมขมังเวทและยังเป็นนักมายากลที่เก่งอีกด้วย เธอต้องโจมตีเขาในทันที แต่ต้องภายในเวลาไม่กี่มิลลิวินาทีหลังจากสัมผัสเวที ปิดปากไปซะ ตุบ มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะ รู้ไหม ฉันรู้ แต่ฉันก็ไม่ได้ขออะไรเลย ฮะ โชคดีที่ฉันกดปุ่มค้างไว้ รีโมทเขาปิดการใช้งานของเธอแล้ว แต่เขาได้มันมาได้ยังไง ชัยชนะเป็นของ XXI จากจักรวาลที่ 5 ครับ ไอ้เวรเอ้ย แกจะต้องชดใช้ อยู่ให้ห่างจากรีโมทคอนโทรล ยิ่งไปกว่านั้น เขายังปฏิบัติตามกฎอยู่ ฉันจะพาเธอไปเอง เธอไม่ได้รับการซ่อมแซม ฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะทนต่อแรงโน้มถ่วงได้หรือเปล่า ฉันไม่ชอบหมอนั่นเลย ไม่ใช่แค่คนเดียว แล้วตอนนี้ก็จบลง